Jack ครับผมก็ชื่อจริงคือจารุพงษ์กล้วยไม้งามนะครับ ทางผู้ใหญ่จะเล็งเห็นถึงศักยภาพความสามารถรวมถึง การเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับเยาวชนได้ หลายๆคนอาจจะไม่มีโอกาสได้มาเห็นนะตรงนี้ ถือว่าเป็นการ ทำความดี คืนสู่สังคมบ้าง ทูตรักไทยเนี่ยก็ หลักๆเลยก็จะมีหน้าที่ประชาสัมพันธ์เรื่องโครงการ 84 pansa 84 โรงเรียนทำความดีถวายในหลวงนะครับ เราก็จะนำความรู้รวมถึง สิ่งอุปกรณ์การศึกษาการกีฬาต่างๆ ไปมอบให้กับโรงเรียนต่างๆที่ต้องการความช่วยเหลือ ถือว่าเป็นโครงการที่ ดีมากๆ เพราะว่ามันเป็นโครงการที่เราได้ร่วมทำความดีคืนสู่ประเทศชาติของเราบ้าง คืนสู่ ในองค์ในหลวงของเราที่ท่านทำงานหนักเพื่อประเทศชาติแล้วก็เพื่อคนไทยมาตลอด ตัวเราเองก็รู้สึกดีว่าตัวเราเนี่ยเหมือนได้ทำประโยชน์เพื่อสังคมแล้วแบบว่าแค่เราได้เห็นเด็กคนหนึ่งที่ที่เขารู้สึกมีความสุขขึ้นมาหรือเด็กเด็กในโรงเรียนที่เขามีโอกาสได้ ศึกษาได้รับความรู้ได้รับสื่อทางการศึกษามากขึ้นเขามีความรู้มากขึ้นเขามีความสุขในการใช้ชีวิตมีโอกาสใช้ชีวิตมากขึ้น ตั้งแต่ตอนแรกที่เดินเข้ามาเนี่ย คือระยะทางจากที่ขึ้นมาจากท่าน้ำเนี่ยค่อนข้างไกลพอเดินเข้ามาแล้วจะรู้สึกมันเหมือนได้หลุดเข้ามาอีกโลกหนึ่งครับอยู่ในชุมชนที่จะมองว่าน่ารักมากเพราะว่ามันบรรยากาศทุกอย่างมันคือมีความเป็นธรรมชาติมันเหมือนการอยู่ร่วมกับธรรมชาติจริงๆแล้วก็น่าดีใจแทนเด็กๆในชุมชนที่ว่าตรงนี้ยังมีโรงเรียน ซึ่งทำให้พวกเขาได้มีโอกาสได้เรียนหนังสือแล้วก็มีมีไฟฟ้าเข้าถึงเด็กๆก็จะมีสื่อทางการศึกษามากขึ้น ที่โรงเรียนบ้านขุนสมุทรจีนครับผมก็จะมามอบอาหารกลางวันแล้วก็มีอุปกรณ์การศึกษาต่างๆอุปกรณ์การกีฬาต่างๆก็จะเอามาให้น้องๆที่บอกว่าจะมีปัญหาเรื่องน้ำทะเลเข้ามาเนี่ยเราก็จะมาปลูกป่าโกงกาง ปลูกต้นไม้เพื่อที่จะคอยกันเขาเรียกว่าเป็นแนวกำแพงไม่ให้น้ำเนี่ยมาเซาะเอาดินออกไปทำให้พื้นที่หรือว่าอะไรต่างๆมันเปลี่ยนไปเพราะว่าจากที่เคยได้ยินปัญหาของที่นี่มาเนี่ยทางโรงเรียนก็เคยมีเรื่องที่ อาคารเรียนเนี่ยที่ต้องถูกน้ำเซาะไปก็มี เหตุผลที่จะรักในหลวงเนี่ยเพราะว่าท่านทรงงานหนักมาตลอดแล้วก็ไม่ว่าจะถิ่นที่ทุรกันดารขนาดไหนก็แล้วแต่ท่านก็ไปได้และท่านยังสามารถมองเห็นในจุด อะไรก็แล้วแต่ที่เราไม่สามารถมองเห็นได้คือสามารถนำนวัตกรรมใหม่ๆหรือนำเทคโนโลยีใหม่ๆเนี่ยเข้ามาปรับใช้ทำให้ มันมีความเจริญไปสู่ชนบทมากขึ้นแสดงถึงถึงความตั้งใจจริงของท่านที่ที่ท่านจะทำเพื่อ ประชาชนที่ท่านรักจักว่าไม่น่าจะมีกษัตริย์ที่ไหนในโลกที่ที่ทรงงานหนักขนาดนี้ จักว่าน่าจะเป็นเหตุผลเดียวกันกับ Jack สำหรับทุกๆคนที่รักในหลวง ตัว Jack เองก็จะสามารถทำได้ก็คือเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับเยาวชนก็คือหนึ่งเลยเราไม่เราไม่ยุ่งเรื่องยาเสพติดแล้วก็ ปฏิบัติตนเป็นคนดีสนใจพุทธศาสนามากขึ้นทำให้เขามีจิตใจที่ดีมากขึ้นไม่หลงไปกับสิ่งยั่วยุต่างๆที่มีมากขึ้นเรื่อยๆในสังคมทำตัวเองให้ดีรวมถึงตัว Jack เองด้วยเนี่ยก็เชื่อว่าจะเป็นแบบอย่างให้เด็กที่โตขึ้นมารวมถึงในวัยรุ่นเดียวกันหรือแม้กระทั่งผู้ใหญ่ขึ้นไปเนี่ยมองย้อนลงมาแล้วว่าสิ่งที่ทำแล้วมันเกิดผลดีสิ่งที่ทำแล้วมันเกิดประโยชน์ต่อคนอื่นก็คิดว่าถ้าเกิดทุกคนเอาเป็นแบบอย่างกันและกันในสิ่งที่ดีๆเนี่ยจะว่ามันน่าจะทำให้ประเทศชาติเนี่ยน่าอยู่ขึ้นเยอะเลยครับ สำหรับโครงการ 84 pansa 84 โรงเรียนทำความดีถวายในหลวงนะครับก็ที่บอกไปถือเป็นโครงการที่ดีมากๆเป็นอีกช่องทางหนึ่งที่เราจะได้มาร่วมกันเป็นอาสาสมัครเพื่อที่นำความสุขความ เจริญรวมถึงความพัฒนาไปสู่พื้นที่ต่างๆที่ เขาลำบากกว่าเราก็อยากจะให้ทุกคนเนี่ยลองคิดดูว่าตอนนี้เนี่ยเราได้ทำอะไรเพื่อคนอื่นนอกเหนือจากตัวเองบ้างนอกเหนือจากคนในครอบครัวของเราถือว่าเป็นอีกช่องทางหนึ่งที่ทำให้ทุกคนได้มา มอบความสุขให้กับคนอื่นๆที่เขาอาจจะมีความสุขน้อยกว่าเราหรือมีโอกาสน้อยกว่าเราอยากจะเชิญชวนทุกคนให้เข้ามาร่วมโครงการนี้ครับผม